ก็กลับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีคนที่ผ่านทางเข้ามาด้วยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับเราอีกแล้วนะคะ กับช่อง HEDA นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมาบอกเพื่อนๆแล้วกันเนาะนะคะ ว่ามันมีกล่องนะคะที่เป็นกล่อง MYThic FORGE เนี่ยนะคะที่เขานะคะเพิ่มชุดเข้ามาแล้วเนาะนะคะ จะเพิ่มมาเนี่ยสามชุดนะคะ แล้วก็ของเพิ่มเติมอีกเนี่ยสามชิ้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนชุดนี้เลยเนาะนะคะ แล้วก็เอ่อเดี๋ยวไล่ไปดูทีละอันแล้วกันเนาะนะคะ ก็จะเป็นชุดนี้นะคะชุดซากุระนะคะที่เป็นชุดแดงเนาะแล้วก็ชุดบันนี่นะคะที่หลายๆคนเนี่ยแบบว่าตามหามากๆ มันเคยมาในกล่องที่เป็นกล่องเอ่อกล่อง custom นะคะ หลายคนหมดไปเยอะมากๆนะคะ แล้วก็เป็นชุดนี้คิ้วนะคะ ชุดคิ้วแบดดี้นะคะ แล้วก็ กระเป๋าผีเสื้อของเรานะคะ กลับมานะคะเก้าเพชรเนาะนะคะเก้าเพชรนะคะ เราไปดูในอีกตัวหนึ่งแล้วที่มันไม่มีนะคะเก้าเพชรนะคะใช้แลกกระเป๋าเนาะนะคะ ก็ ไม่พลาดไม่ต้องพลาดอ่ะอย่าพลาดเลยทุกคนนะคะแบบมันต้องมีจริงๆนะคะแล้วก็จะได้มีปืนนะคะอัปเกรดเลเวลห้าเนี่ยนะคะมาอยู่ในกล่องนี้เนาะนะคะ ทั้งหมด สาม อันนะคะมี เอส เค เอส นะคะมินิแล้วก็ เอ็ม เค นะคะที่หลายๆคนอาจจะเปิดไปแล้วเจ็บมากๆกำหมัดอ่ะเอิร์กว่ามีกำหมัดนะคะเอิร์กหนึ่งคนที่เปิดไปเยอะมากๆนะคะ มีกำหมัดแน่นอนนะคะ ก็ประมาณนี้ นะคะของที่เข้ามาเนาะนะคะสำหรับกล่องนี้เนี่ยนะคะ เราแนะนำว่าไม่ต้องรีบร้อนนะคะสุ่มอาทิตย์หนึ่งเนี่ยนะคะให้มันได้สักสี่สิบอ่ะสี่สิบกล่องนะคะก็จะเสียอยู่ที่แปดร้อย ยู ซี นะคะก็จะได้แน่ๆเนี่ยการันตีแน่ๆเนี่ยสองชิ้นนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องรีบสุ่มเนาะทุกคนเพราะว่าเรามองว่ากล่องนี้มันอยู่แบบยาวๆนะคะไม่จำเป็นต้องแบบว่าไปรีบสุ่มหรือว่าอะไรเลยเนาะนะคะก็ เดี๋ยวเราจะลองมาสุ่มแล้วกันให้เพื่อนๆดูว่ามันง่ายจริงๆนะคะกล่องนี้เนี่ยนะคะ นั่นเห็นไหมได้เพชรแดงมาอีกหนึ่งเพชรนะคะก็เดี๋ยวจะสุ่มให้หนึ่งให้มันเป็นคนรอบการันตีเนาะนะคะปะ let's go ปึ๊บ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 โอเค อ่าของรางวัลกองกลางนะคะดูได้จากตรงนี้เนาะนะคะซึ่งก็หมวกอันนี้ก็กลับมานะคะมันเป็นมาคู่กับกระเป๋าของเขาเนาะนะคะก็ ไม่ควรพลาดจริงๆนะคะสำหรับแบบ กล่องนี้เนาะ โอเค สำหรับเซตเนี้ยนะเราบอกเลยว่ามันสวยมากๆนะคะสำหรับแบบสายน่ารักอะไรพวกเนี้ยเอ้ยเราได้เพชรแดงสองเพชรโอเคสำหรับสายน่ารักนะคะไม่ไม่ควรพลาดเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่ต้องรีบนะไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบนะคะค่อยๆสุ่มทีละอาทิตย์นะคะคุ้มกว่าเยอะมากๆนะคะถ้าถามเราเนาะ เราการันตีให้ได้ยี่สิบห้านะคะเพราะว่าเพชรเราได้มาคุ้มแล้ว นะคะโอเคเราก็จะสามารถมารับเพชรตรงนี้อีกหนึ่งเพชรได้เนาะนะคะ โอเคก็ประมาณนี้นะคะเราวันนี้เราก็ได้มา แปดร้อย ยู เอ่อ ไม่ถึง แปดร้อยสิใช่ปะ เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้แหละนะคะ ประมาณนั้นอ่ะ แปดร้อย ยู ซี เราได้มาสี่เพชร นะคะ ซึ่งมันสามารถแลกได้แล้ว มันแลกได้เลยแหละ ถ้าเราจะเอานะคะ แต่ว่าเราเราสะสมไปทีละ ทีละอาทิตย์ดีกว่านะคะ คุ้มกว่าเยอะมากๆนะคะ save แบบ save เงินได้เยอะมากๆนะคะสำหรับกล่องนี้ แล้วก็ใครที่แบบว่ากำลังเก็บสายแดงอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราบอกเลยว่า เอ่อ แบบ แน่นอนแหละนะคะ มันเก็บง่ายขึ้นกว่าเดิมนะคะ แต่ว่าตอนนี้ที่จะยากก็คือจะเป็นของทองเนาะนะคะ ก็มันก็จะเป็นตามเลเวลของมันนะคะ ที่เราบอกว่ากระเป๋าผีเสื้อไม่ควรพลาดเนี่ย มันเข้ากับมัมมี่เซตนี้มากๆนะคะ เซตใหม่เนี่ยนะคะ ส่วนตัวเราชอบกระเป๋าผีเสื้อมากๆ แล้วตอนที่เรา เอ่อ ตอนนั้นที่มันมาเนี่ย มันมา ถ้าเราจำไม่ผิดนะ ถ้าจำไม่ผิดนะคะ มาในกล่องคลาสสิก เนาะ แล้วมันได้ยากมาก เราก็เลยไปหาซื้อ ไอ ดี ที่มันมีกระเป๋าผีเสื้อ สรุปเออ ถ้าเรารู้ว่ามันจะเอากลับมาแบบนี้ เราไม่หาซื้อ ไอ ดี หรอกนะคะ โอเค แล้วก็อันนี้นะคะ อาร์ พี เอ่อ Royal Pass เอ ทู เนี่ยนะคะ ก็คือให้เปิดซื้อล่วงหน้าและ ถ้าให้เราแนะนำนะ เราให้แนะนำเป็นแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี นะคะ เพราะว่าเมื่อเราเปิดไปแล้วเนี่ย เราจะได้ ยู ซี คืนนะคะ เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี เท่ากับว่าถ้าเราทำเต็ม หนึ่งร้อย เลเวลเนี่ย ซึ่งมันก็เต็มอยู่แล้วแหละทุกคนนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราว่าซื้อแบบเนี้ยคุ้มกว่าเยอะมากๆนะคะสำหรับการซื้อล่วงหน้าเนาะนะคะ เพราะว่าเรามองว่าหลายๆคนอาจจะไม่ได้ขับเครื่องร่อนด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นมันส่วนตัวเรานะ เราเลือกที่จะซื้อแบบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ยู ซี ดีกว่า เท่ากับเราเปิด อาร์ พี ฟรี แบบเปิดฟรีๆเลยอะเนาะนะคะ ก็ประมาณนี้แล้วกัน ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมไปเปิดกันนะคะ
I need your love. I need your love. I need your love. I need your.